สวัสดีครับ พบกับช่องหลากหลายพระเครื่องครับ วันนี้มีพระเนื้อผงมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาทางเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับ หลากหลายพระเครื่องครับ เดี๋ยวมาชมรายการแรกกันนะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จสามชั้น ปกโพครับ เดี๋ยวชมเนื้อหากันนะครับ นี่ครับ เนื้อหานี่จัดจ้านมากครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ครับ ตามเบอร์หรือไลน์ที่ทิ้งไว้ให้นะครับ องค์นี้สาม สามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ สามร้อยห้าสิบบาทไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ใครรู้ที่รู้ทางจัดไปได้เลยครับ ชมรายการถัดไปครับ เป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับ เป็นพระสมเด็จสามชั้นเกศจรดซุ้มครับ เนื้อหาจัดจ้านมากครับ ตรงนี้มีกระเทาะนิดนึงครับ แต่ว่าพุทธคุณยังอยู่ครบครับ ชมรายละเอียดกันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระสภาพใช้เลยนะครับ ใครรู้ที่รู้ทางนะครับ จัดไปได้เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาททุกรายการครับ รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ นะฮะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จสามชั้น เกศจรดซุ้มครับ ด้านหลัง นี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาททุกรายการครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับเนื้อหา ใครรู้ที่รู้ทางนะครับ จะได้เปรียบกันหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีมีบวกเพิ่มแล้วครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ชมรายการถัดไปครับ นี่ครับ อันนี้พิมพ์สมเด็จวัดระฆังเลยครับ อ๋อ นี่ด้านหลัง มีรอยเขียนไว้นะครับว่า สมเด็จอังคารธาตุครับ พระครูวินิต นะฮะ ชมเนื้อหากัน สมเด็จอาคารธาตุนะครับ เนี่ยมีชื่อบอก ผสมอ่าเป็นน่าจะเป็นผงกระดูกนะฮะ ท่านใด สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ชมองค์ถัดไปครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระทรงสิงห์นะฮะ เก่าจัดครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้อหากันนะครับ นี่ครับ สามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ ตามที่ ตามรูปที่ทิ้งไว้ให้นะตอนต้นนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ชมองค์ถัดไปนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดำเป็นพิมพ์พระนั่ง ด้านหลังมีตานะฮะ อันนี้จะเป็นรอยซ่อมแล้วว่า น่าจะเป็นรอยซ่อมครับ ชมเนื้อหากันครับ ขอไปฮะ ด้านข้าง องค์นี้เอาแค่ สองร้อยบาทครับ รวมส่ง นะครับใครรู้ที่รู้ทางจัดไปได้เลยนะครับ รวมส่งแล้วครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ นะครับ องค์นี้เป็นพระพุทธครับ พระพุทธนั่งนะฮะ น่าจะเป็นฐานบัวนะฮะ มาชมเนื้อหากันครับ นี่ครับ เป็นหลังเรียบนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ ชมรายการถัดไปครับ น่าจะเป็นพิมพ์ เจ ดี ครับเป็นรูป เจ ดี นะฮะ แล้วก็มีพระพุทธอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ นี่ฮะ สามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ อันนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ นี่ครับ ครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับสามร้อยห้าสิบบาท รวมส่งแล้วนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับเดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะฮะมีเส้นพระอาทิตย์ตรงนี้ด้วย นี่ครับเนื้อหาจัดจ้านมากครับ นี่ฮะ มาชมรายละเอียดกันนะครับ นี่ฮะ